โอ้ นี่นะครับ โอ้ บั้งไฟบั้งนี้เป็นของทีมงานกอดก้อนเมฆ เลขกำกับยี่สิบห้าหกสิบ โอ้ย สุดยอดของการเดินทางครับ ข้อนี้โอ้ ข้องามแม่งครับ ข้อสู่ข้อโจดีขนาดครับ โอ้ นี่นะครับ โอ้นี่คองามครับแน่นี่ เอามันที่ย้อนมาทางไหนจัง ลำบาก
ชิมิชิมิเลย
ครับ
เดี๋ยวลงมาไกลๆค่อยเบิ่งเด้อค่ะ ใบอ่อนเด้อค่ะ
โจคิดยังไงวะขากล้อง เดี๋ยวนะไม่ต้อง
ใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้ละอีกอีกนิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่งลงแล้ว
เอาติล่ะเอากล้องไลฟ์สดมาส่องให้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่
เนี่ยมันก็สิเคืองแขนไปอีก
เออเดี๋ยวสิหลีกให้
ฮะ
นี่เด้ก็สิหลีกให้
เดี๋ยวเราสิเบิ่งในโทรศัพท์ เอ๊ย ในกล้อง
อืม
มันสิเห็นบ่ มันย้อน
ย้อนแสงบ่มันสะท้อน
มันสะท้อน
เออสะท้อนครับบ่ต้องเบิ่งถ้าเบิ่งเทปพี่น้อง
มันสะท้อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวจั่งใดค่อยท่าเบิ่งเป็นเทปเอาแล้วกันนะคะ
เออพี่น้อง
เบิ่งองศากล้องติล่ะยังอยู่สูงอยู่เลย
เห็นบ่จกแนมตาเปล่าติล่ะคันมันเห็นก็เอามือถือเบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยวต้องให้แนมก่อน ค่อยสิไปเอามาเบิ่งได้
เห็นแล้วบ่ ตัวเห็นแล้วบ่
เห็นอยู่ตาเปล่า
เออนั่นเบาดี เบามากๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไปใส่ละ เห็นไหมคะ มันอยู่ไกล ตอนก็จะขาดจากดำๆ
นี่ครับพี่น้อง ใกล้ช็อตปลายใหม่แล้วครับ
เป็นไงเห็นบ่คะนั่นพึบพับพึบพับอยู่นี่ นี่นี่ เอาได้แล้ว สาม
สามร้อยเก้าสิบห้า
เวลาก่อน
สุดยอดครับ แต่ก็ยังบดีพ่อถึงขันอึงไข่นะครับ ตอนนี้ อึงไข่ของท่องภักดี
สี่ร้อยสี่สิบ
สี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ยังนำอยู่